และสุดท้ายจริงๆต้องย้ำไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีนะครับ เลิกความคิดที่จะเพิ่มขั้นตอนการตรวจ ที่จะตรวจ ATK หรือชุดตรวจด่วนเนี่ยนะครับชุดตรวจรวดเร็วที่ Antigen Test Kit รอบแรกถ้าติดท่านให้สัมภาษณ์เอง รอบที่2อีก7วัน คือถ้าเกิดแสดงว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้เข้าใจหรือมีความรู้เกี่ยวกับการเป็นไปของโรคโควิด -19 เลย ว่ามันมีการเพาะตัวกี่วัน และหลายคนพอเชื้อลงปอดแล้วเกิดภาวะปอดอักเสบเสียชีวิตเร็วมากถ้าตรวจครั้งแรกควรจะให้เขาเข้าถึงยาได้ทันทีและการเข้าถึงยาสต็อกยาต้องมีการกระจายอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุขไปยังศูนย์พักคอยต้องเกิดถ้าศูนย์พักคอยไม่สามารถกระจายยาต่อได้ นะครับ ประชาชนก็จะเข้าถึงยาได้อย่างล่าช้าเหมือนเดิมและทุกวันทุกวินาทีทุกชั่วโมงทุกนาที นี่คือโอกาสการรอดชีวิตของประชาชนเพราะแนวเวชปฏิบัติก็บอกไว้แล้วว่าหากเข้าถึงยาฟาวิพิราเวียหรือยาต้านไวรัสเนี่ย ภายในระยะเวลา4วันนับจากวันที่เริ่มมีอาการ ก็จะสามารถลดภาวะความเสี่ยงรุนแรงได้ดี ไหนๆก็ไหนๆพูดเรื่องยาก็มีคุณหมอหลายท่านนะครับว่าก็มียาสเตียรอยด์นะครับที่ใช้ในการรักษาปอดอักเสบบางขนาดก็เริ่มเบิกได้อย่างจำกัดแล้วและต้องตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะหมดสต็อกแล้วยาที่จำเป็นต้องใช้ในห้อง ICU นะครับเพื่อให้ คนไข้หลับลึกนะคลายกล้ามเนื้ออย่างยานิมเบกซ์อย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนจะเบิกไม่ได้แล้วหรือเบิกได้อย่างมีข้อจำกัดมากๆแล้วนะครับ ในเรื่องยาก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องดูแลไม่ใช่แค่ฟาวิพิราเวียเท่านั้นแต่ยาสเตียรอยด์นะครับที่มีความจำเป็นและที่ต้องตั้งคำถามเลยในแนวเวชปฏิบัติ การใช้ยาฟาวิพิราเวียในหญิงตั้งครรภ์ก็มีข้อบ่งชี้ที่ต้องระมัดระวังที่ต้องแจ้งความเสี่ยงให้กับผู้ป่วยซึ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์ทราบและณวันนี้มีคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์มีเด็กที่ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่อยู่ในท้องเนี่ย แล้วคุณแม่ติดโควิดอยู่เป็นจำนวนมาก นะในแนวเวชปฏิบัติก็ระบุถึงความ ข้อบ่งชี้ที่จำกัดนะของการใช้ยาฟาวิพิราเวียในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์คำถามก็คือว่าแล้วเหตุใดพอดูยอดสต็อกของยาเรมเดซิเวีย ซึ่งเป็นยาอีกขนาดหนึ่งในการเป็นยาต้านไวรัสอีกขนาดหนึ่งซึ่งก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย ทำไมรัฐบาลถึงไม่สำรองยาเรมเดซิเวียให้กับอย่างน้อยๆคือใช้กับหญิงตั้งครรภ์หรือกับกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ฟาวิพิราเวียแล้วไม่ได้ผล อย่าบอกว่าแพงใช่ครับเรมเดซิเวียเป็นยาฉีดแพงครับ แต่ถ้าเกิดห่วงเรื่องแพง รัฐบาลจะต้องเร่งฉีดวัคซีนเพราะต้นทุนในการป้องกันนั้นน้อยกว่าต้นทุนในการรักษาอยู่แล้ว แอสตราเซเนกา2เข็มถ้าเข็มละ5เหรียญ2เข็มก็คือ300กว่าบาทราคาเทียบเท่ากับชุดตรวจ Rapid Antigen Test หรือ ATK ที่อยู่ที่300ถึง400บาท ราคาของการตรวจ RT-PCR ถูกที่สุดคือ 2,500 ราคาโดยทั่วไปคือ 3,000 เศษ นี่ยังไม่นับยาฟาวิพิเรียที่เม็ด125 บาทหากนำเข้าใช้50เม็ดก็คือ 6,250 บาทต่อคอร์สนะครับ ซึ่ง วัคซีนถูกกว่าถูกไหมครับ ผมนึกบอกฮะและนี่ยังไม่นับความย่อยยับทางเศรษฐกิจที่นับเฉพาะเงินเยียวยาก็หลักหลายแสนล้าน ประชาชนตั้งคำถามครับต่อให้วัคซีนเข็มละ 1,000 2 เข็ม 2,000 ฉีดให้50ล้านคนนะครับก็ใช้เงินแค่100,000 ล้านบาท ซึ่งถูกกว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจอยู่มาก นี่จึงเป็นการสะท้อนว่ารัฐบาลตัดสินใจ และประเมินสถานการณ์ผิดพลาดมาโดยตลอดแล้วสุดท้ายคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายและการเสียมากที่น่าโศกเศร้าเสียใจที่สุดคือเป็นการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน
เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องยาฟาวิพิราเวีย คือภาคส่วนบางภาคส่วนเนี่ยเขาเสนอให้ภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมผลิตยาด้วย แล้วก็ในเคสสีเขียวที่ทำ home isolation อยู่ที่บ้านเนี่ย ให้รัฐเนี่ยจ่ายยาเข้าไปเลยณตอนนี้คุณวิโรจน์เห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหม
คืออย่างนี้ฮะคือการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเรียกร้องมาโดยตลอด แต่ถามว่าจะต้องพิจารณาด้วยฮะว่าตอนนี้การกระจายความคือเราไม่ได้บอกว่าจะต้องผลิตทั้งหมด นะคือถ้าเกิดเรา คือกำลังการผลิตที่ทางองค์การเภสัชกรรมได้นำเรียนเอาไว้ก็เป็นเรื่องที่เราสบายใจ แต่ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงถูกไหมครับถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงส่วนหนึ่งให้โรงงานผลิตยาที่ได้มาตรฐานนะครับได้ร่วมผลิตด้วยนะครับ ก็เป็นทางออกทางหนึ่งในการกระจายความเสี่ยงผลิตเองด้วยนะครับมอบหมายให้โรงงานผลิตยาเอกชนที่มีมาตรฐานร่วมผลิตด้วยนำเข้าด้วยนะครับ3ช่องทางเพื่อรองรับความต้องการการใช้ที่เรายังประเมินกันไม่ได้ว่าเราต้องการใช้มากเท่าไหร่ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฮะผมว่าโดยหลักการเห็นด้วยแล้วกับการกระจายความเสี่ยงในการจัดหายาในหลายช่องทางนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับการกระจายความเสี่ยงจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่การประเมินความไม่แน่นอนนะครับซึ่งคนที่จะประเมินความไม่แน่นอนและให้คำมั่นกับประชาชนได้ดีที่สุดก็คือองค์การเภสัชกรรมถ้าองค์การเภสัชกรรมมีความมั่นใจมากว่าในเดือนสิงหาคมจะผลิตได้23ล้านเม็ดแน่ๆนะครับเข้าใจว่า23ล้านเม็ดนะฮะ20กว่าล้านเม็ดนะครับและเดือน กันยาเป็นต้นไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะมีกำลังหรือเดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับจะถึง40ล้านเม็ดอะฮะนะครับคือสุดท้ายแล้วกำลังผลิตจะไปถึง40ล้านเม็ดต่อเดือนถ้าแผนการขององค์การเภสัชกรรมเนี่ยองค์การเภสัชมีความมั่นใจก็อาจจะกระจายความเสี่ยงไปยังโรงงานผลิตยาเอกชนน้อยหน่อยแต่อย่างไรก็ตามการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ควรต้องทำกับสถานการณ์ ที่ไม่แน่นอนแบบนี้และที่สำคัญที่สุดฮะ คือณวันนี้เนี่ยในเรื่องของ Home Isolation ก็ดีนะครับหรือ Community Isolation หรือคนที่ต้องไปกักตัวที่ศูนย์พักคอย ผมยืนยันครับว่าเมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับผู้ป่วยนะครับจะต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียนะครับถ้าลงทะเบียนแล้ว ให้ส่งทางไปรษณีย์ได้และส่งไปรษณีย์ได้เร็วนะครับก็สามารถรับทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเข้าใจว่าณวันนี้คุณหมอที่ดูแลกับคนไข้ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อจำกัด ก็ควรจะกระจายอำนาจให้ศูนย์พักคอยเพื่อให้ประชาชนที่ทำ home isolation ที่บ้าน สามารถไปรับยาฟาวิพิราเวียที่ศูนย์พักคอยได้ตามสิทธิ์ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและศูนย์พักคอยณปัจจุบันผมยืนยันว่าต้องเปิดให้ครบทุกแขวงทุกเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และมีจำนวนเตียงที่สามารถรองรับได้มากกว่านี้เพราะมีหลายบ้านครับที่เขาไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้ จะได้ลดความเสี่ยงในการติดคนเดียวติดทั้งบ้านณวันนี้ ความน่ากังวลของสังคมคืออย่างนี้ครับ คนในวัยหนุ่มสาวทำงาน ไปติดเชื้อกลับมา จากนั้นครับ ก็มาติดคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือปู่ย่าตายายที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมีความเสี่ยงสูง และ คนวัยหนุ่มสาวที่ติดก่อนนะครับก็จะได้เตียงก่อนจริงไหมฮะแต่ในขณะที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับที่อายุมากควรจะได้เตียงมากกว่าพอติดที่หลังก็เลยได้เตียงช้ากว่าและก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่า ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำ home isolation เป็นทางออก นะครับแต่จะต้องเข้าถึงยาได้อย่างรวดเร็วด้วยรับทางไปรษณีย์ถ้าช้าเพราะกระบวนการ คนไข้กับคุณหมอที่ต้องดูแล อาจจะไม่สัมพันธ์กันในช่วงนี้ไม่เป็นไรให้ไปรับที่ศูนย์พักคอยโดยกระทรวงสาธารณสุขกระจายอำนาจมาให้ที่ศูนย์พักคอยและเปิดศูนย์พักคอยให้ครอบคลุมทุกแขวงทุกเขตให้เร็วที่สุดนะครับ